ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
屌你老母啊！ You kidding me? 你死硬啦！ Yeah, all right. Come the fuck on. Come on. You like that? I bet you fall at the first punch. How about that? Come on. Come on. Fight back. Why don't you get out of here? Huh? You like that?
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod ภาษาไทยเกม Sleeping Dogs กันนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปโหลด mod มาลงเนาะ เรามาดูหน้าตาของตัวเกมกันก่อนนะครับ หน้าตาของตัวเกมนะครับ ก่อนลง mod ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการโหลด mod และลง mod กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการล็อกอิน ไอ ดี ของเว็บไซต์นี้ก่อนนะ mod นี้นะครับ เป็น mod ที่ทางเพจนะครับ NØonetranslator นะครับ จัดทำขึ้นมานะ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อผู้แปลนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ Manual Download นะครับ ต่อไปก็กด Slow Download เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ มาที่ Steam นะครับ แล้วก็มาที่คลังของ Steam แล้วก็มาที่เกมของเรานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับ กลับมาที่โฟลเดอร์ mod ของเรานะครับ ให้ทำการนะครับ Copy นะครับ ไฟล์และโฟลเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ที่โฟลเดอร์ของตัวเกมได้เลยนะครับ แทนที่แฟ้มที่อยู่ปลายทางนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าเกมนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานะครับเข้ามาในเกมแล้วนะ เมนูของเราก็จะเป็นภาษาไทยให้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ มาเปิดคำบรรยายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกนะ แล้วก็เกมและการควบคุมนะครับ มาเลื่อนตรงนี้นะครับ จะเป็นคำว่าเปิดนะครับ แล้วก็ย้อนกลับเลยนะครับ กดว่าใช่นะครับ เพื่อบันทึกนะ ต่อไปนะครับ เรามาปรับขนาดตัวอักษรกันนะครับ ตัวอักษรซับไตเติลในเกมนะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกด เอฟ สิบ นะครับ หลังจากกด เอฟ สิบ แล้วมันจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมานะ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ล่างสุดเลยนะ ตรงนี้นะครับคำว่า ยู ไอ นะ ให้เพื่อนๆนะครับ มาติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นครับ ให้ทำการเลื่อนนะครับ ตรงนี้นะ เลือกเป็นขนาดของตัว Subtitle นะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ จะเลือกเป็นประมาณ สามสิบห้า ก็พอนะครับ สามสิบห้า ก็จะประมาณต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ดูแล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลย พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดเซฟตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดออกไปได้เลยนะครับ หรือจะกด เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเริ่มเกมไปได้เลยนะ โอเคนะครับ การลง mod ในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับ